สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้มาทำเมนูอบเป็ดพี่น้อง อบเป็ดแซ่บๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ สู่พี่สู่น้องกิน ขั้นตอนแรกเราก็มาตำ ตำตะไคร้ ข่า เดี๋ยวเราค่อยตำพริกลงตามหลังพี่น้อง ข่า ตะไคร้ วันนี้เราก็ตำพริกสักหน่อยพี่น้อง เอาพริกนี่คือเราสิบ่ตำแหลกนะ เราตำให้มันนั่นพอดี ให้มันกลิ่นเผ็ดมันออก มันได้ความเผ็ดลงในตะไคร้ พอได้กลิ่นหอมตะไคร้ใบมะกรูดเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้อง เราตำแค่นี้พอ ตอนนี้เราก็เตรียมเลยพี่น้อง เตรียมหมักเลย มาพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ตะไคร้ พริก ใส่ลงไป แล้วก็เกลือใส่ลงไป ผงนัวเราใส่ลงไปแล้ว เราตามด้วยรสดี ผงรสดี ตามด้วยน้ำตาล 2 ช้อน ซอสหอย ใส่พอประมาณ พอ ตามด้วยคน อันนี้เราสิหมักเว้นครึ่งชั่วโมงหรือ 15 นาทีก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยเอาไปอบให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อน อบให้มันเข้าเครื่องก่อน หมักให้มันเข้าเครื่องก่อน หลังจากเราคนแล้วเราก็ตามด้วยใบมะกรูดใส่ลงไป ตามด้วยผักชีใบเลื่อยใส่ลงไป สรุปใส่หมดเลย ทุกอย่างทีเดียวจบ คนต่อ คนเดียวกันนะพี่น้อง บ่แม่นคนละคนเด้อ เข้ามาก็ฝากด้วยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมนะพี่น้อง วันนี้ก็ได้เมนูอบเป็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ได้กินแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่กำลังใจที่กดไลค์กดติดตามให้ ตอนนี้ยอดกดติดตาม 1,800 1,900 พี่น้องเอ้ย ยังไม่ถึง 2,000 เลย พี่น้อง ในระดับที่นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักไว้ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเข้าเครื่อง หลังจากนั้นเดี๋ยวระหว่างพักเราก็จะไปก่อไฟพี่น้อง เอาพี่น้อง ไปก่อพี่น้อง หลังจากเราหมักเป็ด หรือว่าอบเป็ด หมักให้มันเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปค้างไฟพี่น้อง ไปดูกัน เอาค้างไฟเราจะต้องใช้ไฟแบบอ่อน
ๆ ค้างไฟ ใช้คำว่าค้างไฟ
นะ นี่พี่น้อง ใส่เตาแก๊สด้วยพี่น้อง เพราะว่าเตาถ่าน ไม่มีถ่านพี่น้อง ไม่ได้ดัง เราก็จะปิดไฟเบาๆ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เกือบชั่วโมงไปพี่น้อง มันจะได้เปื่อยๆ กินง่ายๆ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปถ้าเบิ่งตอนมันสุก ตอนมันสุกที่เรียบร้อยพี่น้อง ว่ามันออกมาหน้าตาติดสวยสีงามขนาดไหน ไป สุกแล้วเด้อ บาดนี้เด้อ
เป็นจังได๋ล่ะ สุกแล้วบัดนี้
สุกแล้ว อ๋อ พี่น้องพุ้นน่ะ สีสันขาวจะลาดเลย หอมพี่น้อง
ชิมเนาะ
ซิม ซิม ซิม
ปวดแขนเลย ลากมาหยังนี่
แล้วก็เจอกับน้ำจิ้ม
แซ่บบ่
ครับ ครับ บอกนะ ครับ สำคัญนิดนึง
นี่นะหม้อนี่นะ จะเป็นลบออกหม้อออกที่คือแบบ เมื่อกี้จานสูนเข้าเบอร์กันมาติดหม้อนี้